สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับเจ้า Kawasaki Ninja ZX10R นะครับ รถคันนี้เป็นรถสภาพใหม่มากเลยสภาพป้ายแดงเลยนะวิ่งน้อยมากนะครับวิ่งมาแค่เพียง 5,000 กิโลนะครับ ดูกันก่อนครับและคันนี้เป็นรถจดปี 2020 นะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะย้ำเลยนะครับสภาพสวยมากๆครับ ใครสนใจติดต่อเซลล์ตั้มนะครับที่ 0635653545 นะครับ เรามาดูรอบๆคันกันเลยนะครับอันนี้นะครับอันนี้กุญแจครบ2ดอกนะฮะ นะครับเลขไมล์ 5,193 กิโลเท่านั้นนะครับ สวยมากๆเลยนะครับนี้รถสีเดียวทั้งคันเลยนะครับมีชุดกันล้มแต่งมาด้วยนะครับ นี่นะฮะสภาพดอกยางนี่ยังใหม่อยู่เลยนะฮะนี่ยางเดิมติดรถเลยนะครับ ดูรอบคันได้เลยนะสภาพสวยครับ สวยป้ายแดงเลยใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เซลล์ตั้มนะครับ ขอบคุณมากมากครับ